มีผู้ใดเอาอย่างแน่ เอาขนมปัง ใหญ่ บ่ได้ดิ
เห็นเห็นตลาดที่ยังมีอยู่มันคือบ่ได้
ปักปัก จัมโบ้เราบ่รู้จักอ่ะ จ้าขอบคุณมาก
นอนอยู่ข้างบ้านนะ
ใส่นี่ไหม
ใส่อะไรก่อน ใส่ถุงมานะใส่ถุงนะใส่ถุงนะ สีชมพูย่างนี้
เอาขวดไปกินเลย ทีเนี้ยมันก็จะเพิ่มยอดขายอีก
ใช่
มันก็เหมือนข้าวห่อนี่เป็นพอดีเป็นกาแฟห่อ
ใช่ก็หนูไปบอกอาให้ทำแล้วว่าใส่ตู้เย็น
ไม่ก็คือ
ตู้เย็นแล้ว
เราปีก่อนยังไม่พร้อมไงพอปีนี้เราพร้อมปุ๊บเราจะมีตู้เย็นเล็กๆกระจก
อ่าโชว์โค
แช่โอ้โหทุกคนก็มาแล้วเรา
พักหนึ่งผมก็ทำเค้กน้ำนิ่มให้อา
แล้วทีเนี้ยเราก็ก็ถามว่า
เค้กด้วย
ก็ถามว่าหน้ากาแฟแล้วก็นี่แหละ present นี่เลย
โคบิวสกัดเย็นค่ะ
ใช้เม็ดของเป็นเม็ดเบนโนกันเป็นแมนฮิลลิ่งบราซิลเดี๋ยวเราให้นายดูประวัติของแมนฮิลลิ่งมันเป็นยังไง ไม่ใช่เป็น blend รวมกันมา
รอให้มันตกเต็มที่เอาอะไรมาลอง เออลูกนี้นะหลอกเลยตั้งแต่แรก เจอขาแล้วเปล่า
นะดู โอ้โหดูคือยาววาว
เลยบอกว่าอยู่นี่เดี๋ยวให้เดือนละสองหมื่นเลยโอ้จะไป ได้กินข้าวด้วยอะไรด้วยเอาหมื่นห้าหมื่นห้าไป อยู่ให้สักหกเดือน เก้าหมื่นเอาเป็นแสนเลย
นี่นะครับ นี่คือพระอาทิตย์นะครับ ขึ้นแล้ว แต่ว่า ไม่เห็นนะครับ ไม่ทะลุเป็นดวงออกมาเลย เพราะว่าหมอกเมฆมันบังหมดเลยนะข้างบน อากาศก็มัวมัวแสงก็ซอฟต์ๆหน่อย ประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้ผมใช้ไมค์ลาวาเลียของ Saramonic เนาะ เราจะมาดูกันว่าลมนะครับที่พัดตอนที่ผมยืนนิ่งๆเนี่ยมันจะดังขนาดไหน ขนาดนี้ใส่ อี แอล Muff หรือว่า Wind Muff อยู่นะครับ เขาเรียกว่า Wind Muff อะเนาะ เป็นขนๆนะครับนี่นะฮะใส่เจ้าตัวนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับ เรามาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมถอด Wind Muff ออกแล้วนะ ยืนเฉยๆเหมือนเดิมนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างไม่รู้ ตอนนี้กล้องโฟกัสไม่ติด เพราะว่าหมอกมันเยอะนะครับ ตรงนั้นจริงๆมีอาคารนะครับ แต่ว่าหมอกเมฆมันบังหมด ทำให้มองไม่เห็นเลย ป้ายบอกทางก็มองไม่เห็นนะครับ อ่านไม่ออกซะด้วยซ้ำว่าอ่านว่าอะไร นี่ก็อยู่ไกลๆยังพอมองเห็นอยู่บ้าง หมอกที่มีก็จะมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าความชื้นมันขึ้น เยอะเลย เดี๋ยวเดินไปที่ธงชาติกันนะครับ ใครที่มาที่นี่แล้วจะต้องการจ้างหาบสัมภาระลงนะ ก็แนะนำให้มาแจ้งก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนที่จะลงนะครับ อย่างเช่นผมจะลงวันพรุ่งนี้ วันนี้ผมก็ต้องมาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าจะจ้างหาบลงวันไหน กี่โมง สัมภาระกี่ชิ้นแล้วน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ นี่เป็นถนนนะครับ ไปผาหมากดูกนะครับ ที่ป้ายบอกไว้ ไม่เห็นเลย มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ <coughs> ออกไปประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เมตรเนาะ นี่นะครับ เป็น ป้ายบอกทางท่องเที่ยว ผาลมสักอยู่บนสุดเลย เก้าจุดสามห้าสี่ นะครับ เดินไปตามทิศทางที่เขาบอกทางนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ <laughs> ก็จะเป็นร้านจักรยาน ซึ่งก็มองไม่เห็นเลยนะ น่าจะประมาณร้อยเมตรได้เนาะ ห่างออกไป ก็มองไม่เห็นอะไรแล้ว ป้ายฟอกบอร์ดอะไรก็มองไม่เห็นเลยนะครับ หมอกลงหนามากเลย แม้แต่ธงชาติเองนะครับ ก็จะเลือนลางมากๆเลย เดี๋ยวไปดูแปลงเพาะชำกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นแผนผังนะครับของบ้านพักแล้วก็จุดกางเต็นท์ต่างๆรวมถึงร้านอาหาร ก็เป็นแผนผัง Facility ที่นี่นะครับ อันนี้คือเป็น ภาพรวมทั้งหมดจาก Bird Eye View แล้วก็จุดที่เขาบอกนี่คือเราอยู่ตรงนี้ครับเรายืนมองป้ายอยู่ ข้างๆป้ายด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์เนาะกับอาอาคารพยาบาลนะครับแล้วก็ สีเขียวทั้งหมดคือสนามหญ้าที่ใช้เป็นจุดกางเต็นท์ส่วนที่เป็นรูปลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นร้านเช่าจักรยานกับ บ้านพักทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นบ้านกุหลาบขาวนะครับอยู่ติดกับร้านจักรยานเลยซึ่งอยู่หลังป้ายนี่แหละ ก็จะมีสัญลักษณ์ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายเขาเป็นชื่อนะครับ โดยบ้านพักทั้งหมดตอนนี้เท่าที่ทราบก็จะมีทั้งหมดสิบห้าหลังด้วยกันนะครับก็ นาคราชอะไรพวกนี้ก็อยู่ลิบๆหน่อยนะครับ ตามนี้กุหลาบแดงเคยมีด้วยนะแต่ไฟไหม้ไปแล้วนะครับเขาก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อแล้ว อาคารที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับเป็นอาคารบำบัดน้ำนะครับซึ่งเขาจะสูบน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำวังกวาง ซึ่งชื่อเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่ามันอยู่ใกล้ศูนย์วังกวางก็เลยเรียกว่าอ่างเก็บน้ำวังกวาง สูบมาแล้วก็บำบัดนะครับตรงนั้นพักไว้แล้วก็จ่ายให้กับ ที่ทำงานอุทยานรวมถึงบ้านพักนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับอยู่ติดกับร้านจักรยานเลยถัดมา แล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับจะเป็นทางไปผาหมักดูก วันนี้น่าจะไม่มีแดดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้คือทางกลับบ้านนะครับก็คือจะเป็นตรงไปในซอยนี้นะครับจะเป็นทางไปอ่างเก็บน้ำส่วนเลี้ยวซ้ายก็จะไปหลังแปนะครับแล้วนี้เป็นเรือนเพาะชำอดีตนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เพาะชำอะไรแล้ว อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางครับเป็นตัวอาคารที่เป็นออฟฟิศนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ตรงนี้คอยให้คำแนะนำ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ กำลังตั้งแถวตรวจแถวแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในตอนเช้านะครับ ก็มีอยู่หลายนายด้วยกันนะชักธงชาติเพราะว่าแปดโมงก็เคารพธงชาติพอดี เดี๋ยวผมจะยืนรอแถวนี้ด้วยนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเมเปิลบนภูกระดึงนะครับบางคนเรียกชื่อสามัญว่าก่วมแดงบ้างอะไรบ้างผมไม่แน่ใจว่ามันคือพืชชนิดเดียวกันไหมเนาะ แต่ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Acer cararatum gegnap นะครับ Acer ที่เป็นยี่ห้อคอมพิวเตอร์นั่นแหละ A C E R นะครับ Acer ก็แปลว่า เมเปิลนะครับซึ่ง Acer มันน่าจะมาจากคำว่าเอเชียหรือเปล่าจาก ไม่ใช่เอเชียนะครับเอเชียที่เป็นภาษา กรีกหรือเป็นละตินผมไม่แน่ใจเนาะที่แปลว่าดวงดาวอ่ะมันเป็นแฉกเหมือนดาวหรือเปล่านะครับก็เลยเรียกว่า Acer นะครับคารา คาคาราทัมเกกนับนะครับ นี่คือต้นนะแดงนี้คือ แดงกำๆนะครับ จริงๆไม่ใช่หน้าเขาเนาะ ตรงนี้เป็นสถานีตรวจวัดสภาพอากาศ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นะครับติดตั้งแผงโซลาร์พาเนลหรือโซลาร์เซลล์นะครับไว้เยอะแยะเลย ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดนะครับ ข้างหลังอาคารสีส้มๆที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นอาคารปั่นไฟซึ่งก็ใช้น้ำมันนะครับ ก็จะเป็นแหล่งพลังงานตรงนี้ มีเสาส่งสัญญาณ นะครับ สื่อสารแล้วก็จะมี สถานีตรวจวัดคุณภาพรวมถึงความชื้นแล้วก็ความเร็วลมด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีลมเลยนะครับ ลมเบามาก ส่วนข้างหลังเลยไปที่ถนนนั้นจะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่กับบ้านพักคนงานนะครับ เป็นแคมป์ ก็จะมีช้างออกมาแล้วก็จะมีจุดจอดรถงานนะครับ อยู่ข้างหลังนั่นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมไม่แน่ใจนะครับ ผมคงไม่เดินไปเนาะ นะครับ มีรถแทรกเตอร์รถเอ่อ work ทั้งหลาย เจ ซี บี อะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นฐานซ่อมบำรุงด้วย แล้วก็ บางคนสงสัยนะครับว่าไอ้รถพวกนี้มันขึ้นมาได้ไงของใหญ่ๆมาได้ไงนะครับ ก็ใช้อากาศยานยกขึ้นมานะครับ โดยกองทัพอากาศจะมีลิงก์กองทัพอากาศอยู่แถวๆผาลมสักข้างในนะครับ ก็จะมีการนัดแนะวางแผนแล้วก็ยกอุปกรณ์หรือว่า พาหนะแล้วก็ของที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักมากขึ้นมา ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตั้งแถวนะครับเคารพธงชาติเสร็จแล้วสวดมนต์แล้วก็ มาบรีฟกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างมีแผนอะไรบ้างในช่วงสัปดาห์หรือช่วง วันสองวันที่จะผ่านที่จะมาในอนาคตนะครับ ก็มีการสอบถามนะครับ ว่า
ต้องถามปานิชครับปรึกษาได้ครับ อะไรนะ ถามปานิชก็ปรึกษา
อย่างกระฉากในหนังเรื่อง The Mist เลยนะครับ ของ Stephen King คือหมอกแบบนี้เลยอ่ะ มองเห็นแค่ระยะไม่น่าจะเกิน สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ แบบที่เห็นเลยว่าเป็นรูปร่างอะไรนะ ถ้าไม่ background มันไม่ขาว แต่รายละเอียดนะครับ คงมองไม่เห็นอะไรเลย ห่างออกไป ห้าสิบ เมตรนี่เต็นท์ แทบมองไม่เห็นแล้วนะครับ